พระพุทธเจ้าท่านว่าเวลาคนเราจะตายจิตดวงสุดท้าย ที่จะไปสู่ปฏิสนธิจะไปเกิดนั้นมันจะออกจากร่างไปเนี่ยเป็นจิตดวงสุดท้าย จิตดวงนั้นคือความรู้สึกสุดท้ายนั่นนะ มันจะเริ่มปรากฏภาพ คือใกล้สิตายอยู่ระหว่างโคม่า ใกล้สิตายงำแงมงำแงมนั่นจิตดวงสุดท้ายความรู้สึกสุดท้ายนั่น มันจะมีปรากฏการณ์สามอัน อันหนึ่ง มันจะปรากฏกรรมนิมิต ภาพมันจะเกิดฉายภาพขึ้นมาในมโนภาพใจนี่มันสิเห็นกรรมนิมิตแนวใดเฮาเคยเฮ็ด เฮ็ดดีหรือเฮ็ดชั่วผู้ใดเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบัดสิตายก็เห็นอันแนวเจ้าของเฮ็ดนั่นแหละ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากรรมนิมิต หลังจากนั้น จะมีอีกอันหนึ่งมาซ้อนกรรมมารมนิมิต แปลว่าอารมณ์แห่งกรรมที่เคยกระทำ จังเฮาเคยเข้าวัดเข้าว่าเคยปฏิบัติธรรมจังสิบัดสิตายก็เห็นเจ้าของอยู่จังสันเห็นอยู่น้ำมูเห็นเจ้าของใส่ชุดขาวไปจังหันวันซ่อนก็สิเห็น เห็นติ๊บเข่ากองเข่าเห็นอาหารเห็นพระเห็นเจ้า จังสี่เพิ่นเอิ้นว่ากรรมนิมิตกรรมอารมณ์นิมิตเครื่อง ที่เป็นอารมณ์แห่งกรรมผู้ใดเคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็สิเห็นปืนเห็นผาเห็นนาเห็นไม้เห็นกระดุ้งเห็นเบ็ดเห็นบังลั่นเห็นไปเบิดแนวเจ้าของเคยเห็นนะ ซุ่มซุ่มที่มีบาปกันเนี่ย ซุ่มที่มีบุญก็สิเห็นบุญอันเป็นนิมิตสุดท้ายจะมีอีกอันหนึ่งคตินิมิตตัวนี้ได้ในโตสิทรงจิตไป คตินิมิตไปว่านิมิตเห็นทางไป ของชีวิตจะอุบัติเกิดขึ้น ตอนนี้ จิตแป๊บเดียวเลยจะเห็นภาพ คตินิมิตเห็นทางไปคันสิไปเกิดสวรรค์ ก็จะเห็นอยู่ในจิตในใจในมโนภาพเห็นในตาในมโนภาพในใจนะ เห็นเวียงวังเทวาหน้ารื่นรม เหมือนเหมือนยิ้มอยู่ในมุมป่าคือจึงดีใจหลายมันคือจะมีพี่มีน้องถาอยู่พุ่นกวักมือถาอยู่พุ่น นั่นแสดงว่าคตินิมิต ที่จะไปสู่สวรรค์ ถ้าจะไปนรก ก็จะเห็นไฟลุกขึ้นมาจะเห็นนรกเห็นไฟแดงๆก็จะหวาดผวาบางทีจะกรีดร้องออกมา ถ้าจะไปเกิดเป็นเปรต ก็จะปรากฏเห็นถ้ำเห็นแกลบ เห็นเห็นขี้ดินทรายเห็นน้ำเลือดน้ำหนองซุ่มในแนวกินของผีเปรต ผีเปรตมีหลายชนิดเลยหาสิบกว่าชนิดผลข่อยแต่มาว่าไว้มือกับบ่จบ บางชนิดนี่กินกินมูดคูดกินอุจจาระเป็นอาหารเรียกว่าคูถขาทาเปรตนั่น หลังพวกกินลูกเจ้าของ เรียกว่าปุตตะขาขาทาเปรต ออกลูกมาแล้วเอามากิน บัดสิตายให้ห้าเจ็บท้องใหญ่ขึ้นมาหลดเบ่งหลุดลูกก็ไหลหลุดออกมาเทละซีละหาเอามากิน กินพออิ่มแล้วก็ จกเอาเนื้อหลังเจ้าของมากินพวกนี้บาปขาลูกอยู่ในท้องเจ้าของหลายขาลูกผู้อื่นพร้อมเฮ็ดยาพิษ ให้เขากินขาลูกเขารับจ้างขาพวกทำแท่งทำมัน ตายไปตกนรกคนนรกมาเป็นผีเผตกินลูกเจ้าของ ทีนี้ถ้าจะเกิดเป็นสัตว์ สัตว์กินหญ้า ก็จะปรากฏเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีจะเห็นกอไผ่เห็นภูเขา อันนั้นสิไปเกิดเป็นสัตว์พวกกินหญ้าพวกอยู่ในน้ำก็จะเห็นหนองน้ำไปนะ ทีนี้ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ ได้บัดนี้ จะเห็นก้อนเนื้อแดงๆก้อนเนื้อ อันนี้จิตดวงสุดท้ายมันจะไป ก้อนเนื้ออันนี้เป็นก้อนภาษาบาลีว่ากลรูปกลรูป รูปกลละอยู่ในท้องแม่ในเวลาสิมีลูก เจ็ดมือเป็นน้ำมันเจ็ดฟันเป็นก้อนเลือด มีพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เป็นคาถาว่าปฐมังกลลังโหติครั้งแรกก็เป็นกลรูป หมายความว่าเป็นน้ำเมือก น้ำเมือกใสๆกาลลาโหติอภุทาอีกเจ็ดมือน้ำมันใสๆนั่นสิเป็นก้อนเลือดข้นๆเป็นเลือดข้นเป็นอัมพุทะเป็นน้ำเมือกข้นๆแล้วกับจากอัมพุทา อัมพุทาชัยเต เปสิ จากก้อนเลือดข้นๆเป็นน้ำข้นๆก้อนก้อนเมือกน้ำเมือกข้นๆแล้วจะเป็นจะเป็นแท่ง เปสีแปลว่าแท่งเป็นก้อนเนื้อ บนนี้ จิตดวงสุดท้ายถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์มันก็จะไปเห็นก้อน จะเห็นก้อนเนื้อจะเห็นก้อนน้ำเมือกอันนั้น หลังจากนั้นจิตมันก็จะไปเข้าสู่นั้นกรรมจะส่งไปเรียกว่าชนะกับกรรม กรรมที่ทำให้เกิดกรรมที่จะทำให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันจะส่งจิตดวงนี้ไปนั้นจิตดวงนี้ก็ขาดลงไปตายไปแล้วก็จะไปปักเข้าตรงนั้น ภาษาบาลีท่านเรียกว่าคันทัพโพปจุปฏิโตโหติคันทัพพะคือ ตัวสัตว์ที่จะเกิดจิตดวงสุดท้ายนี่ก็จะเป็นปฐมจิตอยู่ในกลรูปอันนั้นสิได้เกิดเป็นคน มันเป็นในเวลามันเฮาสิตายมันหักเป็น ทีนี้ถ้าเราทำแต่คุณงามความดีนี่เห็น ใจเย็นๆสิเห็นอยู่ดอกจังได้ก็สิได้เห็นคักๆอาตมาเมื่อกี้นี่อยู่โรงพยาบาล เส้นเลือดแตกในสมองเนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีทางช่วย ผ่าก็ผ่าไม่ได้ แล้วแต่บุญแต่กรรมเข้าไปกรุงเทพ หลับตาป้าไปเห็นแต่คนมานั่งเต็มอยู่ในป่านี้ ขาวๆเห็นตัวเองนั่งสบายๆเทศอยู่แสดงธรรมอยู่ อันนั้นคือภาพที่เรียกว่ากรรมนิมิตคือสิ่งที่เราได้กระทำมาจิตใจก็สบายอยู่ ผู้เมื่อคืนย่ำได้ก็สบายใจอยู่ก็ตั้งต่อแต่ตายก็เห็นภาพอันนั้นเห็นภาพแสดงทำให้ญาติโยมฟังเป็นหมื่นเป็นแสน เห็นอยู่จังสัน คันแม่นตายตอนนั้นคันแม่นเกิดก็สิได้มาบวชอีกคือเก่า เพราะว่าใจมันไปพุ่นอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปฐมจิต หลังจากจิตดวงสุดท้ายจะไปเป็นปฐมจิตไปเข้าปฏิสนธิ ระหว่างมารดาบิดา มาตาจาสันนิปติตาโหติแม่กับพ่อร่วมกันแล้ว มาตาจะอุตุนีโหติแม่เป็นประจำเดือนไข่ของแม่สุกแล้วคันทัพโพปจุปฏิโตโหติ เด็กที่จะมาเกิดชีวิตที่จะมาเกิดก็มาเข้าสู่ไข่ของแม่ก็โตนี่แหละโตจิตดวงนี่แหละ ภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอุปัชนะ กษัตโตสัตว์ที่จะเข้าไปเกิด ออกมาเป็นเป็นรูปคันทัพโพ ตัวอย่างเข้าไปเนี่ยก็เกิดด้วยกรรมของเราชนะกับกรรมกรรมทำให้เกิดขันจะเฮ็ดซั่วแล้วก็เตรียมรถลังค้นห้องนี่นี่อยู่ใกล้ๆวัดนี่มีอยู่ตัวอย่าง อยู่ใกล้ๆวัดนี่เข้าไปในเฮือนแรกแต่กี้เดี๋ยวนี้ เป็นเฮือนอื่นแล้ว หมอนี่บ่เฮ็ดหยังหมอนี่ ฆ่าแต่งัวแต่ควาย ฆ่างัวฆ่าควาย แล้วก็เล่นไพ่เล่นไฮโลบ่แม่นฆ่าเฉยๆได้ไปหาหลักเด้ บอกว่า บาปบ่มีดอกบุญบ่มีดอก สวรรค์บ่มีนรกบ่มีตายแล้วก็แล้วกินให้มันแซ่บๆอิ่มๆนี่ผู้ใดได้มาเกิดจักเทื่อว่าซั่นอย่าไปเชื่อหัวเราอาจารย์สมภพหั่นนะเราเอาไปไล่มากๆบ้าบางไม้ไปหั่นละอาจารย์ บัดฮอดมือนึงมาเพิ่นสิตายอีหลีได้บัดนี้ ท้องไข่ตำรวจมามาจับไปลักคุ้ยเขา โตนเฮือนนี้ ลูกน้องเพิ่นถูกจับเบิดโตเพิ่นหนีหนีไปไกลเพิ่นชำนาญเพิ่นเป็นหัวหน้าใหญ่ ไปเลยท้องไข่บัดนี้เหลืองเบิดโตบัดนี้ จักเป็นโรคตับโรคไตอิหยังร่วมอยู่ในหันเบิด กลับมาบ้าน ตำรวจก็มาจอบ ตำรวจบอกโอ้ยบ่จับดอกเว้ย จับไปมันก็สิไปตายใส่คุกอยู่ให้โยมพบาลมาจับเอาเองว่าซั่น <laughs> เสร็จแล้วมือสิสิตายห้ายๆรถ ข้านขี้โคงอยู่ ข้านขี้โคงเอาหัวดูดไปลังเทื่อก็สั่นลงคือคือถือขันค้อนเนี่ย บุเดียวก็ว่าเอาเลือดกูมาเอาขี้เพียกูมาเพราะว่า ห้องขึ้นแล้วบัดนี้ คนเบิด ที่ไปเบิ่งเนี่ยบ่มีใครเบิ่งได้ลงเฮือนเบิดทีละคนสองคน นี่อันนี้คือกรรมมันบีบแล้ว เรียกว่าจิตดวงดวงสุดท้ายมันจะเห็น กรรมนิมิตนิมิตแห่งกรรมที่ตนเองกระทำสุดท้ายกับเพิ่นให้พี่น้องมาถามอาตมา บอกว่าสิให้จมคาถาหยังบัดสิตายว่าซั่นคือสิบ่คล่องสิหยังดอก อาตมาก็เลยบอกว่าสิจมคาถาหยังไปตั้งเตรียมตัวตกนรกให้ดีๆคอยว่าเตรียมตัวตกนรกให้ดีๆสิจมคาถาอีหยังตั้งแต่ดีๆบ่เห็นมาปฏิบัติธรรมจักเทื่อบ่เห็นเขาวัดเขาว่าตะกี้ว่าขาวันศีลวันพระแห่งได้บุญหลายคนซื้อไปใส่บาตรไปจังหันแห่งได้บุญแห่งซื้อดีว่าซั่นแห่งขายดีคันขาวันพระว่าซั่น บัดนี้ให้มาถามว่าจะจะท่องคาถาอะไรเมื่อจะตาย อาตมาบอกว่าตั้งใจตกนรกให้ดีๆเตรียมตัวตกนรกให้ดีๆบ่มีแนวสิซองดอกว่า